เอาละค่ะ ตอนนี้มาดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์นะคะ เป็นที่ฮือฮากันมาต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ หลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพของห้างสรรพสินค้าห้างใหม่นะที่มีชื่อว่า แวนด้ามอลล์ ที่จะสร้างขึ้นนะคะเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้เอง เพราะว่าสถาปัตยกรรมภายนอกที่ต้องบอกว่าแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ มีลักษณะเป็นเหมือนกับเครื่องลายครามจีนขนาดยักษ์ตั้งอยู่ที่เมืองหนานชางมณฑลเจียงซีทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนค่ะมาดูพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมแวนด้ามอลล์แห่งนี้นะคะเปิดให้บริการไปปลายเดือนที่แล้ว พื้นที่กว้างถึง 160,000 ตารางเมตรค่ะ ประกอบไปด้วยโซนสำหรับการช้อปปิ้งและก็ความบันเทิงต่างๆนะคะ รวมถึงโรงภาพยนตร์ IMAX ด้วย นอกจากนี้ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ของสวนสนุกแวนด้าซิตี้ที่บริหารจัดการโดยเครือแวนด้ากรุ๊ปของนายหวัง เจี้ยนหลิน มหาเศรษฐีหมายเลขหนึ่งของจีนสำหรับแนวคิดอาคารรูปทรงสุดอลังการนี้นะคะออกแบบมาโดยบริษัท Starfish Entertainment Architect ที่ชนะการแข่งขันออกแบบศูนย์การค้าค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจอันนี้ไม่ต้องบอกก็น่าจะพอทราบนะคะ มาจากเครื่องลายครามจีนที่ผลิตอยู่ในเมืองจิงเต๋อมณฑลเจียงซี และก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะนายหวังได้กล่าวในพิธีเปิดสวนสนุกว่าภารกิจของแวนด้าก็คือการสร้างแบรนด์วัฒนธรรมจีนให้ผงาดบนเวทีโลก และแวนด้าซิตี้แห่งนี้ล่ะค่ะถือว่าเป็นก้าวแรกเท่านั้นนะคะเขาประกาศอีกด้วยค่ะว่าจะสร้างสวนสนุกที่นำเสนอวัฒนธรรมจีนให้แพร่หลาย เพื่อที่จะเอาชนะดิสนีย์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐที่เตรียมจะเปิดสวนสนุกแห่งแรกบนแผ่นดินใหญ่จีนในนครเซี่ยงไฮ้กลางเดือนนี้ค่ะทางด้านผู้ก่อตั้งแวนด้ากรุ๊ปได้บอกว่ามีแผนจะเปิดสวนสนุกอีกใน 15 เมืองในแผ่นดินใหญ่นะคะ ซึ่งนี่ก็รวมไปถึงเมืองชิงเต่าและก็กวางโจวรวมถึงในต่างประเทศอีก 3 แห่งภายในปี 2563 ค่ะ จะได้ผงาดขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการสวนสนุกชั้นนำของโลกเลย คุณผู้ชมคะงบการก่อสร้างสวนสนุกแวนด้าซิตี้แห่งนี้นี่สูงถึง 3,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 102,450 ล้านบาทเลยนะคะนับว่าน้อยกว่างบก่อสร้างสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในนครเซี่ยงไฮ้ที่มีพื้นที่พอๆกันค่ะ เพราะว่าแห่งนั้นนี่มีทุนสร้างอยู่ที่ 5,500 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 170,750 ล้านบาท ส่วนราคาบัตรผ่านประตูสวนสนุกแวนด้าซิตี้ค่ะ ตอนนี้ใครดูอยู่อาจจะสนใจนะคะ วันธรรมดาเขาตั้งเอาไว้อยู่ที่ 198 หยวนหรือประมาณ 990 บาทแต่วันหยุดนักขัตฤกษ์และสุดสัปดาห์ราคาจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ มาอยู่ที่ 248 หยวน หรือประมาณ 1,240 บาทค่ะ เทียบกับราคาบัตรผ่านประตูของดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้วันธรรมดาจะอยู่ที่ 370 หยวน หรือ 1,850 บาท และช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์และสุดสัปดาห์จะมาอยู่ที่ 499 หยวน หรือประมาณ 2,495 บาทค่ะ นับว่าบัตรผ่านประตูของแวนด้าซิตี้นี่ถูกกว่าดิสนีย์แลนด์ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ใครสนใจไปจีนภายในช่วงปีนี้น่าจะได้เข้าชมทั้งสองที่พร้อมๆกันเลยละค่ะ